ไปกินไปแสบไปนัวอยู่ ได้เงินคืนตั้ง50 บาท คุ้มมาก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานพาเพลินรายการที่ทำให้คุณเพลิดเพลินภาษาอีสานนะคะ พี่น้องค่ะสวัสดีวันจันทร์ค่ะมื้อนี้โอ้ อากาศดีมากลมพัดวือวือแฮะพี่น้องค่ะอยู่ที่ไหนอากาศเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ที่พัทยานี่โอ้ย19-20 องศาหมดเช้านี่ตื่นมานี่อากาศเย็นฟังจากเสียงเนี่ยว่าเสียงแบบแหบมากเลยเป็นแม่นางสิริพรเลยทีเดียวเชียวนะคะมื้อนี้ค่ะ
หัวชาที่วาสนา แค่เพียงขึ้นหอ
พี่น้องค่ะก่อนที่จะทราบว่าวันนี้เนี่ยเราจะไป holiday เขาจะไปกินไปแสบไปนัวอยู่ใส่กันนะคะขออนุญาตแวะซื้อกาแฟที่คาเฟ่อเมซอนจากข้าวนึงก่อนพอมาตื่นมานี่สิ่งแรกที่ต้องกินเลยสำหรับดิวนะคือกาแฟเพิ่มความดีด
Okay.
โด่งๆ พี่น้องคะขออนุญาตไปซื้อกาแฟจากข้าวก่อนนะจ๊ะ ซื้อกาแฟกันนะพอดะ
Okay.
มีเซอร์ไพรส์ เฮ้ยหนู แม่จ่ายเงินผ่านแอป Blue Connect ได้เงินคืนตั้ง50 บาทคุ้มมากโอ้ยสูสะดวกในการจ่ายสุดๆลดความเสี่ยงในการจับเงินสดคุ้มค่ามากแถมมีโปรดีๆให้ตลอดเลยหุยคุ้มมากไม่น่าล่ะทุกคนเพราะทุกๆวันจันทร์นะคะตลอดเดือนธันวาคม 2564 เนี่ยถ้าใช้จ่ายผ่านแอป Blue Connect จำกัดวันละ 10,000 สิทธิ์ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ต่อ 1 วันจันทร์นะคะทุกคนก็จะได้รับความคุ้มค่าแบบที่ดิวได้แบบนี้เลยทุกคนคุ้มแฮงทุกคนรู้แบบนี้แล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้โหลดแอป Blue Connect รีบไปโหลดกันเลยค่ะใช้จ่ายสะดวกสุดๆแถมมีโปรให้ตลอดคุ้มมากๆเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้โหลดรีบไปโหลดกันเลยค่ะที่ App Store หรือ Play Store รีบไปโหลดกันเลย